สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วกับซีรีส์เดิมก็คือซีรีส์เรื่องสั่งโทรศัพท์ไปแล้วไม่ได้ อัปเดต ตอนนี้ร้านมันยกเลิกแล้ว ร้านมันยกเลิกส่งของเราแล้วทุกคน คือเราก็ทักไปบอกแหละว่า คือคุยกับทาง Shopee แล้วว่าถ้าคุณไม่ส่งอุ้ยกล้องมันเบลออีกแล้วเม ว้า คือ <laughs> หยุดเบลอได้ยัง ถ้าคุณไม่ส่งภายในวันที่5ภายในวันที่6มันจะยกเลิกออเดอร์ผมแล้วผมจะไม่ได้ แล้วคือมันยกเลิกจริงไง จาก 7,999 บาทเหลือ 6,300 อ่ะผมอยากได้ของ แล้วมันไม่ได้แล้วมันยกเลิกออเดอร์คือชป แอปส้มอ่ะมันยกเลิกเพราะว่าคุณไม่ส่งตามเวลาไง ก็ทักไปเขาก็บอกว่า ขอโทษด้วยนะคะแบบออเดอร์เยอะเพราะว่าเป็นแคมเปญ2 คือ แล้วยังไง อ่ะก็ฉันไม่ได้อ่ะ ฉันไม่ได้โทรศัพท์ ก็นั่นแหละทุกคน ก็คือเราก็โดนยกเลิกไปเราก็ไม่ได้โทรศัพท์ในราคา 6,300 บาท แล้วก็ <laughs> ใช่เราไปสั่งแบบเป็นมอร้านมอแอปส้มเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นร้านลูกแบบแท้ๆเลยคือตอนแรกเราสั่งร้านแม่คือแม่มันก็ขายของลูกแหละ แต่ทีเนี้ยคือร้านลูกมันเหมือนตอบกว่าเราก็เลยไปสั่งร้านลูกสรุป จาก 799 ก็คือใช้คอยใช้แบบโค้ดส่วนลดเหลือ 6,700 กว่าบาท กล้องมันก็จะเบลออะไรนักหนาฮะ เอามันยังบอกกำมาโฟกัสนาจ้า นั่นแหละก็ได้มาที่ 6,700 กว่าบาท คือต้องเพิ่มตังมาอีก400อ่ะคือ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะส่งยัง คือแต่ว่าคือร้านลูกเขาตอบไงก็เลยคุยด้วยแต่แบบ คือไม่รู้ว่าคลังสินค้ามันที่เดียวกันหรือเปล่าถ้ามันที่เดียวกันมันก็ช้าเหมือนกันนั่นแหละ นั่นแหละทุกคนก็สรุปแล้วคือไม่ได้โทรศัพท์ในราคาที่ 6,300 แต่ก็ต้องซื้อใหม่ที่ราคา 6,700 คือมันก็คืนตังค์ แล้วให้โค้ดส่วนลดคืนกี่บาทรู้ป่ะ20 บาท ไม่ได้ดูถูกค่าเงินอะไรแต่ตอนแรกหนูได้ลดแบบบักหลายอ่ะเป็นพันกว่าบาทอ่ะ แล้วมาคืน20 บาทเอามาเฮ็ดอย่าง20 บาท ก็นั่นแหละทุกคน คือตอนนี้เราสั่งร้านลูกอยู่รอของมาส่งถ้ามันมาส่งเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยว่ามันดีขนาดไหนเราถึงแบบ รออะไรขนาดนี้แต่ถ้ามันไม่ดีก็คงต้อง bye bye โบกยกมือขึ้น bye bye ตอนที่อาจจะกลับขอนแก่น นั่นแหละทุกคนประมาณนี้ ครับ หมดเรื่องแล้วมันไฟสะท้อนน่ะเห็นเลยรู้เลยสิว่าใช้ไฟวงคือเราอยากให้ทุกคนโฟกัสมาที่หน้าเราโฟกัสที่หน้าที่เสียงเราเว้ย ไม่ใช่โฟกัสที่นอนนี่คือเรา ฝั่งนี้คือเราพับผ้าห่มแล้ว ห้ามโฟกัสที่นอน โฟกัสหน้าเรากับเสียงเราคือเรามาเล่าไม่ได้เล่ามาบ่นให้ฟังถ้าใครชอบฟังบ่นก็ฟังไม่ชอบก็ปิดคลิป เสียงดังทำไมอ่ะทุกคนทำไมเสียงดังจังเลยอ่ะ ก็นั่นแหละทุกคนก็รอต่อไปแล้วกันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ คือ ร้านลูกคือแบรนด์สีเหลืองร้านแม่คือแบรนด์สีส้ม เนี่ยคือบ่นแบบมองไม่เห็นหรอกค่ะกล้องเป็น privacy เนาะ เขาตอบมาแบบทางร้านจะพยายามเร่งจัดส่ง นั่นแหละทุกคนใครที่ติดตามซีรีส์นี้สรุปก็คือ พูดวนแล้วนะสรุปก็คือ ร้านยกเลิกออเดอร์ได้เงินคืนมาแต่ว่าเราก็สั่งใหม่เพราะเราอยากได้รุ่นนี้ นั่นแหละครับ จบแล้วซีรีส์นี้บ๊ายบายไม่เกิน 5 นาทีบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับเผื่อมาในซีรีส์หน้าว่าจะมีเรื่องอะไรมาบ่นให้ฟังอีกถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจคอมเมนต์เลยอยากด่าก็ด่า จะอ่านจะตอบด้วยถ้าไม่ตอบก็คือไม่ตอบเพราะไม่อยากตอบแล้วแต่อารมณ์ละกันไว้มาเจอกันใหม่ทุกคนกล้องมันก็เบลอชิบหายเดี๋ยวก็จะเจอกับกล้องอีกกล้องเบลอนี้อีกแล้ว โถไปแล้วทุกคนหงุดหงิดกล้องวะโถ